เปิดคำทำนายนอสตราดามุสหมอดูสุดแม่นยำของโลกตั้งแต่เมื่อ สี่ร้อย กว่าปีก่อน ทำนายทายทักชะตาโลกในปี สองพันยี่สิบสาม จะเกิดสงครามใหญ่นานเจ็ดเดือน คนล้มตายด้วยมือปีศาจเศรษฐกิจพังพินาศย่อยยับ จากต้นเดือนมกราคมในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เดลี่เมลได้รายงานว่านอสตราดามุสนักพยากรณ์เอกของโลกชาวฝรั่งเศส ซึ่งเขาเคยมีชีวิตตั้งแต่ยุคศตวรรษที่ สิบหก ได้ทำนายทายทักอนาคตในปี สองพันยี่สิบสาม ไว้อย่างชวนขนลุกว่า จะเกิดสงครามใหญ่ยาวนานเจ็ดเดือน ผู้คนจะล้มตายด้วยมือปีศาจ คำทำนายของนอสตราดามุส ซึ่งอยู่ในหนังสือเล่มที่มีชื่อเสียงโด่งดังของเขา หลายปีก่อนหน้านี้นอสตราดามุสได้ทำนายทายทักอนาคตโลกไว้อย่างหลายเรื่อง อย่างเช่น ดูเหมือนได้เคยทำนายไว้ว่า จะเกิดเหตุการณ์วินาศกรรม เก้าทับสิบเอ็ด จนตึกแฝดในนครนิวยอร์กถล่ม การเกิดภาวะโลกร้อน การเรืองอำนาจของอดอล์ฟฮิตเลอร์ สมุดพยากรณ์ของนอสตราดามุสเพิ่งค้นพบ มีอยู่ภาพหนึ่งจากสมุดพยากรณ์ เป็นภาพที่แสดงถึงอัคคีภัยหอคอย ซึ่งพยากรณ์ได้ว่าซาตานคนแรกก็คือนโปเลียน ซาตานที่สองก็คือฮิตเลอร์ และซาตานที่สามก็คือผู้ก่อการร้ายมุสลิม อาทิ ภาพสันตะปาปากับอสรพิษ ภาพกราฟิกกับพระอาทิตย์ ซึ่งถังงูร้ายหรือกราฟิกล้วนแสดงถึงการมาของซาตานที่สามซึ่งจะก่อกวนทำลายล้างโลกจนพินาศในอนาคต นอสตราดามุสพยากรณ์อนาคตเห็นอนาคตหรืออะไรกันแน่ นอสตราดามุสพยากรณ์อนาคตในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไว้ว่าดังนี้ สงครามโลกครั้งที่สามและสงครามนิวเคลียร์ ความต่ำทรามของมนุษย์ต้องกินเนื้อมนุษย์กันเอง จากความตกต่ำรุนแรงของเศรษฐกิจ การสั่นคลอนของคริสตจักร เหตุใหญ่ที่ดาวอังคาร นอสตราดามุสเป็นใคร นอสตราดามุสพยากรณ์อนาคตอย่างไร และนอสตราดามุสเห็นอนาคตจริงไหม และทำอย่างวิทยาศาสตร์ วันนี้จะขอนำท่านผู้ฟังไปค้นหาข้อเท็จจริง นอสตราดามุสได้ชื่อว่าเป็นนักพยากรณ์ที่มีชื่อเสียงที่สุดในโลก เป็นเวลากว่าสี่ศตวรรษ เรื่องราวเกี่ยวกับชีวิตและการทำงาน นอสตราดามุสมีมากมายในหนังสือกว่าหนึ่งร้อยเล่มเกี่ยวกับของเขา แต่เรื่องราวเกี่ยวกับตัวเขาก็ดูจะเต็มไปด้วยความขัดแย้ง นอสตราดามุสเป็นแพทย์หรือเป็นหมอดู คำตอบดูจะถูกหมด แต่มีประเด็นข้อขัดแย้งกัน ในรายละเอียดเกี่ยวกับการศึกษาซึ่งนำมาสู่อาชีพและชื่อเสียงของนอสตราดามุส ข้อมูลที่ตรงกันก็คือ นอสตราดามุสนั้นเข้าศึกษาระดับมหาวิทยาลัย ที่มหาวิทยาลัยมองเปริเย่ โดยศึกษาทางแพทยศาสตร์และโหราศาสตร์ ซึ่งถือเป็นเรื่องปกติสำหรับหลักฐานการศึกษาที่มหาวิทยาลัยนั้น แต่ข้อมูลที่ขัดแย้งก็คือ ปีที่นอสตราดามุสเข้าศึกษาและสำเร็จการศึกษารวมไปถึงการถูกไล่ออกจากมหาวิทยาลัยก่อนที่จะสำเร็จการศึกษานั้น ตามแหล่งข้อมูลส่วนหนึ่งบอกว่า นอสตราดามุสศึกษาด้านแพทยศาสตร์ ในปี สองพันเจ็ดสิบสอง ขณะมีอายุ ยี่สิบหก ปี จากมหาวิทยาลัยมองเปริเย่ เขาจึงเป็นแพทย์ตามคุณวุฒิเต็มตัว และก็ยังขยันทำงาน สอนอยู่ที่มหาวิทยาลัยนั้นเป็นเวลาสามปีก่อนจะลาออก เพราะปัญหาหลักคิดเกี่ยวกับเชื้อโรค และวิธีการรักษาของเขาที่แตกต่างไปจากหลักคิดที่ยึดหลัก ในยุคสมัยนั้น ตามแหล่งข้อมูล นอสตราดามุสได้เข้าศึกษาแพทยศาสตร์ที่มหาวิทยาลัยมองเปริเย่จริง ในปีพุทธศักราช สองพันเจ็ดสิบสอง และก็ถูกไล่ออกโดยยังไม่สำเร็จการศึกษา เพราะถูกกล่าวหาว่ามีพฤติกรรมผิดจริยธรรมด้านการแพทย์ สิ่งที่กล่าวได้อย่างไม่มีปัญหาคือ นอสตราดามุสได้เข้าศึกษาแพทยศาสตร์ที่มหาวิทยาลัย แต่เพราะสำเร็จการศึกษาหรือถูกไล่ออก หรือได้กลับเข้าศึกษาแพทยศาสตร์อีกครั้งหลังถูกไล่ออกไปแล้ว นอสตราดามุสก็มีความรู้ด้านการแพทย์ และก็ได้ทำงานประกอบอาชีพทางการแพทย์เป็นหลัก ยาเม็ดกุหลาบหรือ โรสเพียวของนอสตราดามุส หลังการสำเร็จศึกษาแพทยศาสตร์ และได้รับการศึกษาด้านแพทยศาสตร์ นอสตราดามุสก็ออกประกอบอาชีพเป็นทั้งแพทย์และเภสัชกร และมีบทบาทสำคัญในการรักษาและป้องกันกาฬโรคที่เกิดระบาดในฝรั่งเศส ผลงานที่รู้จักกันดีที่สุดและเล่าขานต่อมาถึงวันนี้ คือเขาได้คิดค้นสูตรยาจากเม็ดกุหลาบหรือ rosehip เป็นยาเม็ดเรียกว่า rose pill หรือยาเม็ดกุหลาบ มีสรรพคุณในการต่อสู้กับโรคระบาดได้ดี ทำให้นอสตราดามุสมีชื่อเสียงเป็นหมอนอสตราดามุส วิธีการรักษาโรคของนอสตราดามุสแตกต่างไปจากวิธีเก่าๆ เช่นการทำให้เลือดคนป่วยไหลออก โดยเชื่อว่าจะนำเชื้อโรคออกไปจากผู้ป่วยด้วย แต่นอสตราดามุสไม่เห็นด้วย เขาพัฒนาวิธีการของเขาเอง ใช้ยาจำนวนพวกสมุนไพรและอื่นๆ รวมไปถึงการดูแลคนให้อยู่กับสภาพแวดล้อมที่สะอาด ซึ่งก็เป็นแนวทางการปฏิบัติทางการแพทย์ต่อๆมา มาถึงในปัจจุบันก็เป็นที่ประจักษ์ว่า rosehip ที่นอสตราดามุสใช้ มีคุณค่าเป็นสมุนไพรรักษาโรคได้หลายชนิดจริง เพราะอุดมด้วยวิตามินซี การเปลี่ยนแปลงใหญ่จากแพทย์สู่โหราศาสตร์ ปีพุทธศักราช สองพันเจ็ดสิบสี่ ขณะมีอายุ ยี่สิบแปด ปี นอสตราดามุสแต่งงานกับภรรยาคนแรก ชื่อไม่ปรากฏชัดเจน แต่เข้าใจกันว่าเธอคือ อองริเยส ดองโกส ที่เมืองฮาชอง มีบุตรสองคน สามปีต่อมา นอสตราดามุสเสียภรรยาและบุตรทั้งสองคน จากการระบาดของกาฬโรค การสูญเสียครั้งนี้มีผลอย่างสำคัญต่อนอสตราดามุส เขาเสียใจผิดหวัง กับการไม่สามารถ รักษาชีวิตภรรยาและลูกไว้ได้ ทั้งทั้งที่ได้ช่วยคนอื่นจำนวนมากมายให้ปลอดภัยจากโรคระบาด นอสตราดามุสจึงเริ่มสนใจโหราศาสตร์อย่างจริงจัง และในขณะเดียวกัน ก็ยังประกอบอาชีพเป็นแพทย์เป็นเภสัชกรไปด้วย หลังการสูญเสียภรรยาและลูก นอสตราดามุสก็ออกเดินทางไปทั่วฝรั่งเศสและยุโรปใต้ เป็นเวลาประมาณสิบปี จึงปักหลัก ในปีพุทธศักราช สองพันเก้าสิบ ที่เมืองซาลง แต่งงานใหม่กับอานปอซาก มีลูกชายลูกสาวรวมหกคน ในที่สุดนอสตราดามุสก็เริ่มกับงานชิ้นใหม่ คือการพยากรณ์อนาคต โดยเริ่มกับการบันทึกเหตุการณ์ เป็นปฏิทินโหราศาสตร์ล่วงหน้าหลายปี เรียกว่าอัลมาแนก เริ่มต้นในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้า เก้าสิบสาม และต่อเนื่องเป็นรายปี รวม ห้า ปี ถึงปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ปรากฏว่า อัลมาแนคของนอสตราดามุสเป็นที่นิยมอย่างแพร่หลายมิใช่เฉพาะในฝรั่งเศส ต่อมาก็พัฒนาเป็นหนังสือภาษาฝรั่งเศส เลโพรเฟซี คำพยากรณ์ หรือเป็นภาษาอังกฤษมีการตีพิมพ์เป็นภาษาต่างๆทั่วโลกจำนวนมากถึงทุกวันนี้ หนังสือเป็นรวมคำพยากรณ์ของนอสตราดามุส ในรูปแบบของบทกวีสี่บรรทัด จำนวน หนึ่งพัน บท แบ่งเป็นสิบตอน ตอนละหนึ่งร้อยบท อันเป็นที่มาของชื่อ บทกวีร้อยบท มิได้หมายถึงศตวรรษร้อยปีของปฏิทินเวลา หนังสือ เล่มแรกตีพิมพ์ในปีพุทธศักราช สองพันเก้าสิบแปด มีคำพยากรณ์ สาม เซนจูรี่ ปรับปรุงและตีพิมพ์ใหม่หลายครั้ง และมีคำพยากรณ์ครบ สิบ เซนจูรี่ ในฉบับปรับปรุงในปีพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด หลังจากการจากไปของนอสตราดามุสเป็นเวลาสองปี คำพยากรณ์ที่ต้องตีความ สำหรับกลุ่มที่ชอบก็จะเป็นกลุ่มที่ชอบอ่านหนังสือประเภทที่ต้องตีความ ส่วนกลุ่มที่ไม่ชอบก็จะเป็นกลุ่มที่อ่านหนังสือเอาเรื่องตรงๆ นอสตราดามุสนั้นเขียนคำพยากรณ์ในรูปแบบที่ต้องมีการตีความ คำพยากรณ์ของนอสตราดามุสส่วนใหญ่ เกี่ยวกับความหายนะหรือภัยพิบัติใหญ่จากธรรมชาติหรือจากฝีมือมนุษย์ ดังเช่นอุทกภัยความแห้งแล้ง ทุพภาพิกภัยแผ่นดินไหว ภูเขาไฟระเบิดสงครามฆาตกรรมบุคคลสำคัญและความเปลี่ยนแปลงในสวรรค์ดาศาสตร์ ตัวอย่างของคำพยากรณ์ของนอสตราดามุส สงครามใหญ่เจ็ดเดือนผู้คนล้มตายจากปีศาจร้าย คำพยากรณ์นี้ถูกตีความเป็นสงครามโลกครั้งที่สามและสงครามนิวเคลียร์ ที่จะเกิดขึ้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก และก็เป็นตัวอย่างลักษณะการพยากรณ์ของนอสตราดามุส ที่เขียนบอกว่าข่าวสารอย่างคลุมเครือ สามารถตีความได้มากมายและจริงๆแล้ว นอสตราดามุสก็มิได้ระบุปีที่จะเกิดสงครามใหญ่ จึงขึ้นอยู่กับการตีความของผู้ตีความตามคำพยากรณ์ ที่ตีความออกมาเป็นปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของสงครามใหญ่เจ็ดเดือนและขยายความต่อไปอีกเป็นสงครามโลกครั้งที่สามและสงครามนิวเคลียร์ อีกหนึ่งตัวอย่างของคำพยากรณ์ที่แพร่หลายทั่วโลกขณะนี้ จากปลายปีพุทธศักราช สองพันห้า ร้อยหกสิบห้า และต้นปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก คือ ราคาข้าวสาลีจะสูงขึ้น จนกระทั่งมนุษย์หันมากินเนื้อคนด้วยกัน เป็นคำพยากรณ์ดูสยดสยอง แสดงถึงความต่ำทรามของมนุษย์ ที่กลายจะเป็นมนุษย์กินคนด้วยกันเอง จากความตกต่ำรุนแรงทางเศรษฐกิจ ซึ่งก็เช่นเดียวกับคำพยากรณ์อื่นๆ ของนอสตราดามุสที่ถึงแม้จะระบุคำว่ามนุษย์กินเนื้อคนด้วยกันจริง แต่ก็มิได้ระบุปีที่จะเกิดขึ้น ทำไมนอสตราดามุสจึงเขียนคำพยากรณ์ที่ต้องตีความ เหตุผลหนึ่งเชื่อกันว่าเพื่อป้องกันตนเอง จากถูกจับขึ้นศาลพระ หรือในข้อหาลบหลู่ศาสนา เพราะคำพยากรณ์แทบทั้งหมด ล้วนเป็นเรื่องเลวร้ายที่จะเกิดขึ้นกับวงการต่างๆรวมทั้งคริสตจักร อีกผลหนึ่งก็คือเชื่อกันว่าเป็นความชาญฉลาดของนอสตราดามุสที่เขียนคำพยากรณ์ให้เป็นแบบต้องตีความ ทำให้คำพยากรณ์ของเขาไม่มีวันตาย เพราะจะตีความได้ตลอดไป ถึงแม้จะมีนักวิชาการออกมาแสดงความคิดเห็นว่า คำพยากรณ์ของนอสตราดามุสเป็นคำพยากรณ์ที่ไม่มีความหมาย เพราะจะตีความว่าถูกได้เสมอจากเหตุการณ์ในอดีตที่ถูกนำมาแสดงความแม่นยำของคำพยากรณ์ ดังเช่น คำพยากรณ์ที่เกี่ยวกับจักรพรรดินโปเลียน โบนาปาร์ต ฮิตเลอร์ ระเบิดอะตอม การลอบสังหารประธานาธิบดีจอห์นเอฟ เคนเนดี วินาศกรรมเครื่องบินชนตึกแฝดเวิลด์เทรดเซ็นเตอร์ สิบเอ็ด กันยายน คริสตศักราช สองพันหนึ่ง เหตุการณ์ร้าย เก้าทับสิบเอ็ด การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า อย่างแน่นอนความคิดเห็นของแต่ละท่านก็ได้รับความสนใจรับฟัง แต่ก็ดูจะต้านกระแสความนิยม ในคำพยากรณ์ของนอสตราดามุสไม่ได้เลย